ในชีวิตของเราทุกคนล้วนต้องการเติบโตก้าวหน้า และประสบความสำเร็จแต่ทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วในขณะที่บางคนกลับติดอยู่ที่เดิม คำตอบอยู่ที่นิสัยของเรา เพราะนิสัยคือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจนมันกลายเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิต วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 นิสัยที่ถ้าคุณสร้างขึ้นมาได้อนาคตของคุณจะมีแต่ขาขึ้น ไม่มีคำว่าตกต่ำ มาดูกันว่านิสัยเหล่านี้คืออะไร และคุณจะนำมันไปใช้ในชีวิตได้อย่างไร นิสัยที่ 1 มีวินัยในตนเอง Self Discipline ทำไมวินัยจึงสำคัญ วินัยในตนเองคือพลังที่ทำให้เราสามารถทำในสิ่งที่ควรทำแม้ว่าจะไม่อยากทำก็ตามมันคือสิ่งที่แยกคนที่ประสบความสำเร็จออกจากคนทั่วไป เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลแก่คนที่มีแรงบันดาลใจ แต่ให้รางวัลแก่คนที่ลงมือทำต่อเนื่องจนสำเร็จ คนที่ไม่มีวินัยเป็นอย่างไร พวกเขามักจะผัดวันประกันพรุ่ง ทำอะไรครึ่งครึ่งกลาง ฮ่าฮ่า ไม่มีความสม่ำเสมอ มักจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ยาก แล้วเราจะสร้างวินัยในตัวเองได้อย่างไร 1. ตั้งกฎให้ตัวเอง เช่นถ้าคุณต้องการตื่นเช้าอย่ากดปุ่มเลื่อนปลุก snooze เด็ดขาด 2. ทำสิ่งที่ควรทำก่อน จัดลำดับความสำคัญของงาน และทำสิ่งสำคัญก่อนเสมอ 3. สร้างแรงเสริม Reward System ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้เช่น หลังจากทำงานเสร็จอนุญาตให้ดูซีรีส์ที่ชอบ 4. เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ฝึกควบคุมตัวเองจากเรื่องง่ายๆ เช่นออกกำลังกายวันละ 5 นาทีก่อนจะขยายเวลาเพิ่ม นิสัยที่ 2 คิดแบบเจ้าของ Ownership Mindset อะไรคือ Ownership Mindset Ownership Mindset คือการคิดและทำเหมือนว่า เราคือเจ้าของชีวิตของตัวเองไม่โทษคนอื่น ไม่โทษสถานการณ์และไม่รอให้ใครมาช่วยทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรา คนที่ไม่มี Ownership Mindset เป็นอย่างไร มักจะโทษโชคชะตาโทษสังคมหรือโทษคนอื่น รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ขาดความรับผิดชอบในชีวิตตัวเอง เราจะฝึก Ownership Mindset ได้อย่างไร 1. หยุดโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองแทนที่จะพูดว่า ฉันล้มเหลว เพราะหัวหน้าห่วย ให้เปลี่ยนเป็น ฉันล้มเหลว เพราะฉันยังไม่เก่งพอ 2. คิดแบบนักธุรกิจไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม ให้คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของเช่น ถ้าคุณเป็นพนักงานร้านกาแฟให้ทำงานเหมือนว่าร้านเป็นของคุณ 3. มองหาทางแก้ปัญหาแทนที่จะมองหาข้ออ้าง เวลามีปัญหาอย่าพูดว่าทำไม่ได้ แต่ให้ถามตัวเองว่า ฉันจะทำยังไงให้มันสำเร็จ นิสัยที่ 3 พัฒนาตัวเองทุกวัน Daily Self Improvement ทำไมการพัฒนาตัวเองทุกวันถึงสำคัญ คนที่สำเร็จไม่ได้ดีกว่าคุณหรอกพวกเขาแค่พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอทุกวัน จนสุดท้ายความสามารถของพวกเขานำพาไปสู่ความสำเร็จ คนที่ไม่พัฒนาตัวเองเป็นอย่างไร ใช้ชีวิตแบบวันต่อวันไม่มีเป้าหมาย หยุดเรียนรู้และคิดว่าตัวเองรู้พอแล้ว ติดอยู่ใน comfort zone ไม่กล้าท้าทายตัวเอง เราจะพัฒนาตัวเองทุกวันได้อย่างไร 1. อ่านหนังสือวันละ 10-20 นาที ความรู้ใหม่ๆ จะช่วยให้คุณคิดและทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น 2. เรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าฟังพอดแคสต์ ดู YouTube หรืออ่านบทสัมภาษณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จ 3. ออกจาก comfort zone ฝึกทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำเช่นถ้าคุณกลัวการพูดในที่สาธารณะให้เริ่มจากการพูดหน้ากระจก 4. ทบทวนตัวเองทุกวันก่อนนอนให้ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้าง นิสัยที่ 4 จัดการเงินอย่างชาญฉลาด Smart Money Management ทำไมการจัดการเงินถึงสำคัญ ไม่ว่าคุณจะหาเงินได้มากแค่ไหนถ้าคุณไม่มีวินัยทางการเงินสุดท้ายคุณก็อาจหมดตัวคนรวยไม่ได้รวย เพราะหาเงินเก่งแต่เพราะพวกเขารู้จักใช้เงินอย่างชาญฉลาด คนที่ไม่มีนิสัยทางการเงินเป็นอย่างไร ใช้จ่ายเกินตัว ไม่มีเงินออม ไม่เคยลงทุน ติดหนี้สิน เราจะจัดการเงินของเราได้อย่างไร 1. ออมก่อนใช้ทุกครั้งที่ได้เงินมาให้ออมอย่างน้อย 20% ก่อนนำไปใช้ 2. แบ่งเงินออกเป็นหลายส่วน เช่น 50% ค่าใช้จ่าย 20% ออม 20% ลงทุน 10% ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย 3. ลงทุนในสินทรัพย์ไม่ใช่หนี้สิน ซื้อสิ่งที่ทำให้เงินงอกเงยเช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์มากกว่าของฟุ่มเฟือย 4. หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็นใช้บัตรเครดิตอย่างมีสติอย่าใช้เงินอนาคต นิสัยที่ 5 มีความอดทนและไม่ยอมแพ้ persistence grit ทำไมความอดทนถึงเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ ไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนทุกสิ่ง ต้องใช้เวลาคนที่ไปถึงเป้าหมายคือคนที่ไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะล้มเหลวกี่ครั้งก็ตาม คนที่ไม่มีความอดทนเป็นอย่างไร ล้มเลิกง่าย มองหาความสำเร็จทางลัด กลัวความล้มเหลวจนไม่กล้าลงมือทำ เราจะฝึกความอดทนได้อย่างไร 1. โฟกัสที่กระบวนการไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ สนุกกับการเดินทางมากกว่าหมกมุ่นกับเป้าหมาย 2. เรียนรู้จากความล้มเหลวทุกครั้งที่ล้มเหลวให้ถามตัวเองว่า ฉันจะพัฒนาให้ดีขึ้นได้อย่างไร 3. อดทนให้พออย่าถอดใจเร็วเกินไปความสำเร็จต้องใช้เวลาอย่าคาดหวังผลลัพธ์ในทันที สรุป ถ้าคุณสร้าง5นิสัยนี้ได้ชีวิตของคุณจะมีแต่ขาขึ้นไม่มีวันตกต่ำ 1. มีวินัยในตนเอง 2. คิดแบบเจ้าของ 3. พัฒนาตัวเองทุกวัน 4. จัดการเงินอย่างชาญฉลาด 5. มีความอดทนและไม่ยอมแพ้ เริ่มต้นวันนี้แล้วคุณจะเห็นอนาคตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน 9. นิสัยของคนขยันที่จอมขี้เกียจไม่มีวันทำได้ การเป็นคนขยันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคชะตาแต่มันเกิดจากนิสัย และพฤติกรรมที่ถูกฝึกฝน และพัฒนาอย่างต่อเนื่องในขณะที่จอมขี้เกียจจะมักจะหลีกเลี่ยงความพยายามและงานหนักคนขยันจะเดินหน้าด้วยความมุ่งมั่น จนบรรลุเป้าหมายลองมาดู9นิสัยของคนขยันที่ทำให้พวกเขาแตกต่างและเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง 1. วางแผนและตั้งเป้าหมายชัดเจน คนขยันจะเริ่มต้นทุกวันด้วยการวางแผนพวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน ทั้งในระยะสั้น และระยะยาว พร้อมทั้งกำหนดขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนการวางแผนช่วยให้พวกเขาโฟกัสกับสิ่งสำคัญและจัดลำดับความสำคัญได้ดีในขณะที่จอมขี้เกียจมักปล่อยให้วันผ่านไปโดยไม่มีแผนใด ฮ่าฮ่า 2. ลงมือทำทันที สำหรับคนขยันไม่มีคำว่า เดี๋ยว หรือ พรุ่งนี้ หากพวกเขาคิดจะทำอะไรพวกเขาจะลงมือทำทันทีโดยไม่รอช้าต่างจากคนขี้เกียจที่มักผัดวันประกันพรุ่งและหาข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงงาน 3. มีวินัยในตัวเอง วินัยเป็นหัวใจสำคัญของคนขยัน พวกเขามีความสามารถในการควบคุมตัวเอง ให้ทำสิ่งที่ควรทำแม้ในบางครั้งอาจจะไม่อยากทำเลยก็ตามพวกเขาเข้าใจว่าความสำเร็จเกิดจากความสม่ำเสมอ ในขณะที่คนขี้เกียจมักทำตามอารมณ์มากกว่าเหตุผล 4. จัดการเวลามีประสิทธิภาพ คนขยันรู้วิธีบริหารเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด พวกเขาใช้เวลาในแต่ละวันอย่างคุ้มค่า ไม่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระหรือกิจกรรม ที่ไม่เกิดประโยชน์ต่างจากคนขี้เกียจที่มักปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่ทำอะไรที่มีคุณค่า 5. แสวงหาความรู้และพัฒนาตัวเอง คนขยันมักมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และไม่หยุดพัฒนาตัวเอง พวกเขาเข้าใจว่าความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้นคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ในขณะที่จอมขี้เกียจมักมองว่าการเรียนรู้เป็นเรื่องยุ่งยาก และไม่คุ้มค่า 6. เผชิญปัญหาและแก้ไขอย่างจริงจัง เมื่อเผชิญกับปัญหาคนขยันจะไม่หนีหรือหาข้ออ้างแต่พวกเขาจะมองปัญหาเป็นโอกาส ในการเรียนรู้และพัฒนาพวกเขาไม่กลัวที่จะเผชิญกับความยากลำบากต่างจากจอมขี้เกียจที่มักหลีกเลี่ยงปัญหาและคอยโยนความรับผิดชอบให้คนอื่น 7. มุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ ความพยายามและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่คนขยันยึดมั่น พวกเขาเชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ แต่ต้องอาศัยความอดทน และความพยายามอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่จอมขี้เกียจมักยอมแพ้เมื่อเผชิญกับความล้มเหลว 8. มองบวกและมองไกล คนขยันมีมุมมองเชิงบวกต่อชีวิต พวกเขามองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์และมีความคิดที่สร้างสรรค์ พวกเขาไม่มองเพียงผลประโยชน์ระยะสั้นแต่คำนึงถึงเป้าหมายในระยะยาวเสมอต่างจากจอมขี้เกียจที่มักมองแต่ความสบายในปัจจุบัน 9. รักษาสุขภาพกายและใจ คนขยันให้ความสำคัญกับสุขภาพพวกเขาเข้าใจว่าการมีสุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานของการทำงานและการดำเนินชีวิตที่มีประสิทธิภาพ พวกเขาออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ และหาวิธีผ่อนคลายจิตใจในขณะที่จอมขี้เกียจมักไม่ใส่ใจสุขภาพและปล่อยให้ร่างกายอ่อนแอ บทสรุป นิสัยของคนขยันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลลัพธ์จากการฝึกฝน และความมุ่งมั่นที่ยาวนานแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจในวันนี้แต่การเริ่มต้นปรับเปลี่ยนนิสัยทีละเล็กละน้อยก็สามารถทำให้คุณกลายเป็นคนขยันได้จำไว้ว่าความสำเร็จอยู่ในมือของผู้ที่ไม่ยอมแพ้และพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเสมอ